อ่ะสวัสดีครับ PAi SGM ครับผม แหล่งท่องเที่ยวบ้านหนองเขียวนะ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็เมื่อกี้ก็ ลงทางขึ้นไปข้างบนเนาะก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยกัน คือคุยกันละคนละภาษานะกับกะเหรี่ยงนะครับกับชาวบ้านนะครับก็ ไม่เป็นไรครับเราก็ เก็บบรรยากาศหนองเขียวมาชมแล้วกันนะเขาบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยอย่างนั้นนะ ก็ ก็ไม่เป็นไรเรามาถึงแล้วครับก็ได้บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ หนองเขียวครับหนองเขียวนะ หนองเขียวครับ แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ทางขึ้นมาก็ยากลำบากพอสมควรนะครับก็ ประมาณนี้นะครับหนองเขียวนะแหล่งท่องเที่ยวหนองเขียวนะครับก็เดินชม หนองน้ำอ่ะน่าเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ชลประทานนะครับใน อ่าราชดำริหรือเปล่าในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหรือเปล่าฮะประวัติก็คงจะประมาณนี้ ก็หนองน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำปกติธรรมดานะ ซึ่ง เราไม่เห็นหงส์นะ ก็ฝั่งโน้นน่าจะเป็นรีสอร์ทบ้านพักนะครับถ้าใครจะเข้าไปก็ไม่เราไม่เข้าไปนะครับเราก็มาถึงนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับไปบ้านเพื่อนแล้วเดี๋ยวฝนมันจะตกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเดินชมแล้วกันนะ หนองน้ำนะหนองน้ำหนองเขียวว่างั้นนะ ก็ ช่วงหน้าท่องเที่ยวก็น่าจะมีร้านค้านะ ร้านค้าก็ จะประมาณนี้นะร้านค้า หนองเขียวน่าจะเขียวจริงๆน่าจะช่วงสงกรานต์คนน่าจะเยอะนะครับ ก็เป็นแหล่งน้ำนะครับอาจจะมีการ อะไรนะเล่นน้ำ พายลงพายเรือนะครับเป็นอดีตไปแล้วครับน่าจะเป็นอดีตไปแล้วครับ ก็ <laughs> หนองเขียวเขียวนะ ก็คงจะเขียวจริงๆฮะหนองเขียวเขียวจริงๆฮะน้ำเขียวเลยฮะ ก็น่าจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาด้วยนะครับผม นะหนองเขียว ก็เป็นหนองน้ำนะ ที่เลี้ยงหมู่บ้านนะครับก็ น่าจะมีการล่องแพนะฮะครับกิจกรรม ก็ คนก็น่าจะมาเที่ยวก็มีสะพานปลานะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะสำหรับหนองเขียวนะน่าจะเขียวเหมือนกันฮะ เขียวหรือเปล่าไม่รู้ก็ทางนะ ก็ ค่อนข้างจะ ยากลำบากพอสมควรนะแต่เรามาถึงแล้วก็ ไม่เป็นไรฮะเราก็สร้างความประทับใจได้เล็กน้อยนะก็ไม่ว่ากันตรงนี้ก็ มีที่ นั่งกินเหล้า <laughs> ผมหาจะกินเหล้าอย่างเดียวนะ เออบรรยากาศดีเลยทีเดียวฮะ เดี๋ยวนะ เก็บบรรยากาศให้ชมก่อน สวยเลยสวยสวย สวยสวย
มุงดอยหินทนนนส่งทางเลี้ยวมุ่งสู่จุดยอดกอดดอยที่ไว้ใช่ไหมรักแต่นักตายหลัง ไปนอกแต่นอกไปลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมันมอนตะการตาบ้านสันติชนแหวชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นานและพักผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหมอกไหล Early morning sea of fog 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 flowing That's in many Thai food มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้แต่แม่ฮ่องสอนลูกขับรถตามแนวเขาไปตามทางโค้ง บนมอเตอร์ไซค์ท่องดูทิวทัศน์ภูเขา Right on the border of Burma แต่แม่ฮ่องสอน loop up through move to the happy mind ผมเริ่มต้นเดินทางจากอำเภอปายใจกลางเมืองบนดอยเขา มุ่งสู่ถนนทางคดเคี้ยวเลี้ยวเลาะมุ่งตามใจเราที่ชวนเฝ้าชวนฝันชวนเพลิดเพลินห้องซ้อนลูกแต่แม่ฮ่องสอนลูกโกนมุดไปด้วยกันป่าไม้ดอยสูงชันภูเขาเคลือบทรายหมอกไหลสูงใหญ่นั้นวิวทิวทัศน์ชันสุดสวยตรึงปุราไปนอกตะนกไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมันมอนตระการตาบ้านสันติชนแวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นาแหล่งพักผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหมอกไหล Early morning sea of fog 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 flowing ถนนคนเดินไปไป street of walking that being many Thai food มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้ แบมบูติดจะสะพานไม้ไผ่โคกุโสทอดยาวกลางทุ่งนาเขียวขจีวัดทำหัวนี้แสนร่มเย็นไหลหลากมักน้ำตรงหมอแปลงแข่งบกหัวช้างไม่เย็นหัวแก้วเพิดแก้วไหลริมชมชื่นใจย้ำผ่อนคลายความกังวลเมื่อมาเยือนทำน้ำลอดลงแพและชมความอัศจรรย์เพลิดเพลินพลันจากบูราณนั้นที่ใจปองวัดพระธาตุดอยกองมูอยู่คู่บ้านพี่น้องแม่ฮ่องสอนแต่เราสิลุกจะชมวิวที่ตราตรึงใจ ไฟนอกตะนกไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมอนตระการตาบ้านสันติชนแวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นาแหล่งพักผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหมอกไหล Early morning sea of fog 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 flowing ถนนคนเดินไปไป street of walking that being many Thai food มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้ บึ้งบึ้งบึ้งมาถึงป่าอูสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแม่ฮ่องสอนนอตนอไปลานอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์แต่เก่าก่อนนั้นยิ่งใหญ่วัดจอมคำบูชาปรับสาวไว้งดงามได้คู่เมืองแม่ฮ่องสอนนอตนอไตลานบ้านไทยบ้านจีนอยู่หน้าแหล่งพื้นถิ่นคนแวะกินแวะจิบชาอุ่นอุราผ่อนคลายเกิ
บรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยฮะ ร่มรื่นมากเลยครับ
นขับต่อไปไรน้ำตกแวะชมลูกกอก
แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะ ก็ไม่เป็นไรนะเราก็
ที่มาจากบ่อสุดลมหายใจโล่ง
เก็บบรรยากาศให้
โอ้โอ้ธรรมชาติบำรุงกายพื้นถิ่นดินแดนชนเผ่ากะเหรี่ยงน้อยยาวตั้งถิ่นนั้นมากลายวัฒนธรรมไทยแม่ฮ่องสอนนอตนอไตลัน
ชมนะครับสำหรับผู้ที่มาเที่ยวนะครับ ว่าหนองเขียวเป็นยังไงนะ PAi SGM ก็พามาแล้วนะ พามาแล้วครับ <laughs> ทางค่อนข้างจะ
ขับขี่ต่อสู่อำเภอแม่สะเรียงคู่เคียงริมลำน้ำสูบหายใจช้ำ
พอสมควรนะ นี่ฮะหนองเขียวฮะพามาแล้วนะ
รับน้ำใจคนแม่สะเรียงก่อนจะกลับมุงดอยหินทนนุ่นส่งทางเลี้ยวมุ่งสู่จุดยอดยอดดอยที่ไว้ใช่ไหม
โอ้โหนี่ไง เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นโครงการในพระราชดำรินะ
ไปนอตนอไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมอนตระการตาบ้านสันติชนแวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่อยู่นาแหล่งพับผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหลอกไหล
นอขอ หนองเขียวฮะ ก็ เป็นโครงการในพระราชดำรินะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ จะ ถูกผิดยังไงก็ ขออนุญาต
Early morning sea
แจ้งละกันนะ ก็คอมเมนต์มานะ PAi SGM ก็
มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้
ผมก็ให้ชมบรรยากาศประมาณนี้นะ
ในห้องสอนลูกขับรถตามแนวเขาไป
PAi SGM PAi SGM เอ
ตามทางโค้ง้
ย
บนมอเตอร์ไซค์ท่องดูทิวทัศน์ภูเขาไกลต่อตะบอเตอร์ออฟเฟอร์มาแม่ห้องสอนลูกอัพ
มาเที่ยวนะมาเที่ยวนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะ เรามาเที่ยวกัน
move to the happy mind
น้องขอน้องเขียวนะ หมุนนิดนึงเพื่อจะได้ตั้งกล้องตรงนี้นะฮะ เออ หมุนไป หมุนไปหมุนไปเออ อย่าตกนะ ตกไม่เป็นเรื่องไม่ได้ฮะตกครับ ตกไม่ได้เรื่องนะฮะตกครับไม่ได้ หมุนไปครับ ไม่ได้ฮะ หมุนไปเรื่อยๆครับ
ผมเริ่มต้นเดินทางจากอำเภอปลายใจกลางเมืองบนดอยเขา
ดูมุมสามร้อยหกสิบองศานะป่า เอชเอ็ม นะ หมุนไป เรื่อยๆ
มุ่งสู่ถนนทางคดเคี้ยวเลี้ยวเลาะมุ่งตามใจเราที่ชวนเฝ้าชวนฝันชวนเพลิดเพลินห้องสอนลูกแต่แม่ห้องสอนลูกโก and move ไปด้วยกันป่าไม้ดอยสูงชันภูเขาเคลือบสายหมอกไหลสูงใหญ่นั้นวิวทิวทัศน์ชัดสุดสวยตรึงอุราไปนอตนอไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมอนตระการตาบ้านสันติชนแวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นาแหล่งพักผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหลอกไหล
โอเค ได้มุมนี้แหละ บอกไว้ก่อน ก็ น้องเขียวนะครับผม ป่าเอชเอ็มนะป่าเอชเอ็มน้องเขียว อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ถ้าใครอยากมาอยากรู้ว่า มันเป็นยังไงก็ตามออกมา น้องเขียวเขียวน้องน้องเขียวนะ ก็ได้ประมาณนี้สวยอยู่ครับสวยอยู่ สวยงามเลยทีเดียว สวยงามเลยทีเดียวครับ หนองเขียวครับ
Early morning sea of fog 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 flowing ถนนคนเดินไปไป
อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ก็ สวยงามเลยทีเดียวครับผม
street of walking that being many Thai food มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้
ตามท้องเรื่องนะ อ่างน้ำท่ามกลางภูเขา ประมาณนั้นนะ ประมาณนี้นะฮะ อยากมาเที่ยวก็มาเลยแม่ฮ่องสอน
แบมบูปริจะสะพานไม้ไผ่โคผู้โสทอดยาวกลางทุ่งนาเขียวขจีวัดทำหัวนี้แสนร่มเย็นไหลหลากมักน้ำตกหมอแปงแข่งบกหัวช้างไม่เย็นหัวแก้วเพลิดแก้วไหลริมช่ำชื่นใจย้ำผ่อนคลายความกังวลมือมาเยือนทำน้ำลอดลงแพและชมความอัศจรรย์เพลิดเพลินพลันดังอุรานันที่ใจปองวัดพระธาตุดอยกองมูอยู่คู่บ้านพี่น้องแม่ฮ่องสอนได้ลองสิลุกจะชมวิวที่ตราตรึงใจ
มาเลย
ไปนอกตะนกไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมอนประการตาบ้านสันติชนแวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นาแหล่งพัดผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหมอกไหล Early morning sea of fog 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 flowing ถนนคนเดินไปไป street of walking that being many Thai food มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้ บึ้งบึ้งบึ้งมาถึงปางอุ๋งสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแม่ฮ่องสอนนอตนอกไปลานอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์แต่เก่าก่อนนั้นยิ่งใหญ่วัดจอมขมูชาปรับสาวไว้งดงามได้คู่เมืองแม่ฮ่องสอนนอตนอกใต้ลานบ้านไทยบ้านจีนอยู่หน้าแหล่งพื้นถิ่นคนแวะกินแวะจิบชาอุ่นอุราผ่อนคลายเกินขับต่อไปไรทุกโกแวะชมลูกอกที่บ้านจากบ่อสุดลมหายใจโล่งโอ้โอ้โอ้ธรรมชาติบำรุงกายพื้นถิ่นดินแดนชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวตั้งถิ่นนั้นมาไกลวัฒนธรรมไทยแม่ฮ่องสอนนอตอนนอกใต้ลัน ขับขี่ต่อมุ่งสู่อำเภอแม่สะเรียงเมืองคู่เคียงริมลำน้ำสุดหายใจช้ำรับน้ำใจคนแม่สะเรียงก่อนจะกลับมุ่งดอยหินทนนนสู่ทางเลี้ยวมุ่งสู่จุดยอดกอดดอยที่ไว้ใช่ไหมรับแต่นอกใต้ลัน ไปนอกแต่นอกไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมันมอนตะการตาบ้านสันติชนแหวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นาแหล่งพัดผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหมอกไหล Early morning sea of fog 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 flowing That's in many Thai food มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้แต่ในห้องสอนลูกขับรถตามแนวเขาไปตามทางโค้ง บนมอเตอร์ไซค์ท่องดูทิวทัศน์ภูเขา Right on the border of Burma แต่แม่ฮ่องสอน loop up through move to the happy mind ผมเริ่มต้นเดินทางจากอำเภอปายใจกลางเมืองบนดอยเขา มุ่งสู่ถนนทางคดเคี้ยวเลี้ยวเลาะมุ่งตามใจเราที่ชวนเฝ้าชวนฝันชวนเพลิดเพลินห้องซ้อนลูกตั้งในห้องซ้อนลูกโกนมูฟไปด้วยกันป่าไม้ดอยสูงชันภูเขาเคลือบสายหมอกไหลสู่ใหญ่นั้นวิวทิวทัศน์ชันสุดสวยตรึงอุราไปนอกตะนกไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมอนตระการตาบ้านสันติชนแวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นานและพักผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหลอกไหล
เดี๋ยวรอสัมผัสน้ำแป๊บหนึ่งนะก็ประมาณนี้นะหนองเขียวนะครับ PAi SGM โอ้ นั่ง
Early morning sea of fog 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 flowing ถนนคนเดินไปไป
ขี่อะไร
street of walking that being many Thai food มีเรื่องราวพูดให้เรียนรู้ แบบบูปิดจะสะพานไม้ไผ่โคผู้โสทอดยาวกลางทุ่งนาเขียวขจีวัดธรรมหัวนี้แสงลมเย็นและลานปากน้ำของหมอแบงแข่งบทหัวชาไม่เย็นแวแก้วเพลิดแก้วไหลริมชำชื่นใจย้ำผ่อนคลายความกังวลช่วงเย็นทำน้ำลอยล่องแพและชมความอัศจรรย์เพลิดเพลินจากปุราณที่ใจปองวัดพระธาตุดอยกองมูอยู่คู่ปานพี่น้องแม่ฮ่องสอนเดินลองสีลุกจะชมวิวที่ตราตรึงใจ
โอเคครับ PAi SGM ก็ ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้นะ ก็บรรยากาศอ่างเก็บน้ำบ้านหนองเขียว อำเภออ่าตำบลทุ่งโป่งอำเภอ แม่ฮ่องสอนจังหวัด อ่า อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ก็ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้นะ PAi SGM จากลาและสวัสดีครับ
ไปนอกตะนกไฟลานปีนปลายปลายแขนย้อนสวยงามมอนประการตาบ้านสันติชนแวะชมวัฒนธรรมอันล้ำค่าจีนอยู่นานแหล่งพักผ้าพื้นถิ่นคนยุนไหลทะเลหมอกยามเช้าตรู่หมอกหมอกหมอกไหล Early morning sea of fog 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 flowing.